ด้วยนะฮะที่ จุดที่ทำให้สาวๆหลายคนหลงไหลคุณเจสซี่นะฮะแหมพอเห็นปุ๊บนี่ก็ต้องบอกว่าหลงไหลเลยทีเดียวนั่นคือใบหน้าที่หล่อเนียนใสแบบนี้นั่นเอง
อืม
โอ้โหขอบคุณครับ
นี่มีการดูแลยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนนอกจากผมจะเป็นคนรักษาสุขภาพแล้วเรื่อง
ครับ
บุหรี่ก็ไม่ได้สูบทานเหล้านี่เราก็
ครับ
น้อยมากเลยครับถ้าเกิดไม่ได้เข้าสังคมหรืออะไรก็
ฮะ
แน่นอนเลยครับขายของหน่อยนิดนึงครับ
ครับ
ก็คือ
<laughs>
ส่วนใหญ่แล้ว ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยได้ใช้ครีมหรืออะไรมากมายคือหน้าผมก็ผิวไม่มีปัญหาอะไรมากแต่
ครับ
ฮะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของสิวบางครั้งเราไปกดมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อือฮึ
แล้วผมก็ได้นี่เลยครับตัวนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋ออุดตัน
ดีสกิน
นี่ดีสกิน
ก็คือตัวนี้ครับก็เป็นตัวเดียวเลยที่แบบว่าไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องหลายขั้นตอนเพราะว่าส่วนประกอบเขาเยอะไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี
อืม ครับ
เห็นไหมทำให้ผิวขาว
ครับ
อืม
อัลฟาอาร์บูตินก็ทำให้ผิวขาวอีกนะครับ
ครับ
อืม
Q10 ต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ซาลิซิลิกป้องกันการเกิดสิว
อืม
แล้วก็มีตัวกระชับรูขุมขนหรือว่าคอลลาเจนที่ป้องกันริ้วรอยเหี่ยวย่นรวมทั้งหมดไว้ในตัวเดียวด้วยเทคโนโลยีที่แบบว่าเป็นนาโนก็เลยทำให้มันเป็นเหมือนน้ำใส
อ๋อนี่เป็นมันเป็นเทคโนโลยีนาโนด้วยใช่ไหมอ๋อมีหน้าคือผมใช้แป๊บเดียวนี่แบบรอยต่างๆอะไรอย่างงี้ก็หายหมดเลย
ใช่ครับ ซึมง่าย
มันซึม
ซึม
ซึม
เร็วซึม
ง่ายอ๋อ
ง่ายครับ
เร็วมากจริง
เป็น
มันเป็นน้ำใสมันก็เลยซึมเร็วถูกต้องครับ
เทคโนโลยี อ๋อเป็นน้ำใสอือหือ
เนี่ยแล้วอย่างคุณเจสซี่บอกว่าต้องรีบบางทีรีบเข้ากองรีบตื่นเช้าเวลานอนน้อยอ่ะเวลาจะดูแลใช้เครื่องสำอางประทินผิวหรือจะบำรุงใบหน้าเนี่ยมันก็ถ้าใช้หลายอย่างมันก็ไม่มีเวลาแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับก็อย่างตัวครีมนี่ก็ทีเดียวเลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่เป็นน้ำนี่ก็ทีเดียวเลยครับ
เพราะว่า ก็ผมเห็นต่างๆที่คือเราประสบการณ์ของผมเนี่ยเรื่องครีมเรื่องอะไรผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าเราจะเห็นจากผู้หญิงที่เอ๊ะทำไม
ฮะ หลายขั้นตอนเหลือเกิน
หลายหลายขั้นตอนมากผมเคยมีข้อสงสัยว่าไอ้ตัวพวกนี้มันผสมรวมกันแล้วก็ทาเลยทีเดียวได้ไหม
ฮะ เออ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 ได้เก๋ๆนะ
ใช่ ถ้าผสมรวมกันแล้วถ้าตัวไหนเป็นครีมเป็นครีมนะฮะเน้นคำว่าเป็นครีม
เออเออ ฮะ ฮะฮะ
อ่ะฮะ
สังเกตว่าเป็นครีมเนี่ยเนื้อโมเลกุลมันจะใหญ่แล้วพอทาแล้วมันไม่ซึมทีเดียว
อืม ไม่ซึม
อ๋
มันก็เลยอุดตันได้
อ่าแต่
อ
การอุดตันนี่แหละเกิดสิวได้ผลข้างเคียงผิวมันอีก
อืม
โอ้อย่าง
อ่าฮะ
ก็เลยเน้นว่ามันต้องเป็นโมเลกุลที่เล็กนิดนึงเป็นนาโนไป
นี้นี่เอง
อ๋อเป็นนาโนเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีนาโนนี่ก็ทำให้การดูดซึมอะไรพวกนี้มันดีขึ้นใช่ไหมครับก็
ใช่ครับ แล้วก็ลดการแพ้ด้วยเพราะว่าการที่น้ำเป็นน้ำเนี่ยซึมเข้าไปเร็วเนี่ยนะครับการที่เซลล์ที่จะทำให้ร่างกายเราแพ้เนี่ยมันยังไม่ทันออกมากระตุ้นให้มันบวมให้มันแดงก็เข้าไปละ
ครับ
อื
อืม
เพราะฉะนั้นไม่เหมือนครีมที่แบบเราต้องมานั่งเป่าหน้าไง
ม
โอ้
ให้มันแห้งไงตอนนั้นนั่นแหละที่ทำให้เกิดการแพ้
โอ
อ๋อนี่มันมีขั้นมีตอนมีอะไรนะ
้ แล้วมันต้องเสียเวลา
โชว์อีกที
โชว์ทีอ่ะ
หลายอย่างเปลืองไฟแล้วมาเป่าหน้าก็ดิเปลืองไฟในการเป่าหน้าให้แห้งด้วย
โชว์ เบื้องไฟ โชว์ลักษณะน้ำว่ามันใสขนาด
อ่ะตัว
อ่ะลองดูเจ
ไหนมา
นี้เป็นน้ำอ่ะ
ลตัวนี้
ความมือครับความมือ
เอาความมือโอเค
มือนี่ครับ ชุบโชว์เลยครับนี่ครับเป็นน้ำใสๆนะฮะเนี่ย
อ่าเห็นไหมครับ นี่ตัวนี้เองใช่ไหมครับที่มันดูดซึมเข้าไป
ตัวนี้เองครับ แป๊บเดียวซึมละจริงๆที่หยดเยอะขนาดนี้เนี่ยฮะคือทาได้ครึ่งหน้าแล้วนะฮะ เยอะมากเลยเนี่ยแป๊บเดียวก็จะซึมฮะ
อืม นี่แต่
อุและ
อาจจะตรงหน้าผากผมอาจจะไม่พอนะเพราะว่าหน้าผากผมจะกว้างนิดนึง
เอ้าไปบอกเขา
<laughs> เดี๋ยวถือว่าเป็นคนเวลามีโหงวเฮ้งดี
โงเห้
อ่
ร่ำรวย
งดีคิ้ว
า
ร่ำรวยคิ้วต่ำเออคิ้วต่ำโอเค
ต่ำครับเขาเรียกคิ้วต่ำ
นะฮะก็ถือว่ามันซึมเร็วมากจริงนะฮะแต่สำหรับตัวนี้ของเรานะฮะดีสกินนี่แหละนะฮะ
ครับผม
คือเทคโนโลยีนี้สุดยอดแล้วเพราะว่าวิจัยนะครับร่วมกับสถาบันไอคอสเมติกซึ่งเขาผลิตให้กับแบรนด์ SK2
อืม
เพราะ
โอ้
ใช้แล้วดี
ฉะนั้นดีแน่นอนแล้วก็มีคุณภาพรับรองได้แล้วโดยสถาบันต่างๆแล้วก็อย.
ดีจริงๆครับ
ครับ
ด้วยไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ